สวัสดีจ้า วันนี้ก็เป็นเวลาตีสี่ครึ่งนะคะ ทำข้าวเสร็จก็จะเอาไปส่งที่โรงพยาบาลต่อ เราก็จะขับรถเครื่องไปแบบนี้นะคะ เพราะว่าสะดวกกับที่จอดแล้วก็อีกหลายๆอย่าง ออกไปประมาณตีสี่ครึ่งนะคะ ไปถึงโน่นก็ตีห้า แล้วก็ต้องรอให้ยามเขาเปิดประตูให้อีก เปิดเสร็จแล้ว เปิดเสร็จแล้วก็จะเข้าไปจัดเรียงเองนะคะ แม่รัฐก็จะตื่นขึ้นมาทำแบบนี้ทุกวันนะคะ ส่งไม่มาก ส่งพอขายหมด เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเยอะ ถ้าเราส่งเขาไปเยอะมันก็จะเหลือ แล้วก็จะขาดทุนนะคะ สะสมไปวันละเล็กวันละหน่อย ชีวิตแม่ค้าเราก็แบบนี้แหละเนาะ ตื่นตั้งแต่เที่ยง เอ่อ ตื่นแต่ตีหนึ่งมั่งบางทีก็ตีสองกว่านะคะ กว่าจะทำเสร็จเราก็ทำแข่งกับเวลา เหมือนกับที่เพื่อนๆได้เห็นจากคลิปที่แล้วนะคะ ทำแข่งเวลาพอตีสี่ครึ่งก็ออกจากบ้าน ขับตลอนตลอนไปแบบนี้ ขับรถไปประมาณสิบกว่านาทีนะคะ ก็ถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ เอารถมาจอดไว้ข้างบนนี้เลย แล้วก็จะหิ้วถุงข้าวเราลงไป พอไปถึงเราก็เอาไปตั้งรอไว้หน้าห้องสหกรณ์ต่อนะคะ รอให้เจ้าหน้าที่เข้ามาเปิดห้องก่อน ที่เห็นนี้ก็มีคนเข้ามาโรงพยาบาล นี่จะเป็นห้องคลอดข้างๆ ก็อาจจะเป็นญาติผู้ป่วย เอ่อ ญาติคนที่มาคลอดนะคะ ในห้องสหกรณ์ก็ถึงแล้วก็มีแม่ค้าคนอื่นๆเอาของมาตั้งรอแล้วนะคะ ห้องสหกรณ์ยังไม่เปิด เราก็จะรอจนห้องสหกรณ์เปิด เมื่อสหกรณ์เปิดแล้วเราก็จัดเรียงข้าวเองนะคะ ก็จะส่งประมาณนี้ ส่งข้าวเสร็จก็มาออกกำลังกายนะคะ วิ่งเพิ่งเสร็จ วิ่งได้หกกิโล วิ่งพอมีกำลังได้ทำงาน พระอาทิตย์ขึ้นแล้วโน่น บรรยากาศดีมาก โอ้ ได้แรง เสื้อข้างหลังนี่เปียกหมดเลย คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาติดตาม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่รัฐด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ